วันนี้ทางทีมงานขอนำเสนอเรื่องราว ต้นกำเนิดของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อมาม่า อาหารยอดนิยมตลอดกาล ที่พึ่งยามวิกฤตของคนไทย ในช่วงวิกฤตโควิด -19 ระบาดอย่างหนักในประเทศ ทำให้ภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยได้รับผลกระทบไปด้วย มีจำนวนไม่น้อย ที่ต้องตกงานและถูกเลิกจ้าง หลายคนรายได้ลดลงเกือบ 90% ของรายได้ ทำให้ผู้คนต่างพากันรัดเข็มขัด ประหยัดค่าใช้จ่ายในส่วนที่ไม่จำเป็น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจึงเป็นหนึ่งในสินค้าที่ผู้บริโภคซื้อกักตุนเอาไว้ เนื่องจากมีราคาถูกทำกินง่ายและอิ่มท้อง ประกอบกับมาตรการล็อกดาวน์ของภาครัฐ ที่ทำให้ประชาชนยิ่งผวาหนัก แห่กักตุนสินค้าที่จำเป็น โดยเฉพาะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ที่มักเป็นสินค้าประเภทแรกที่คนนึกถึง หลายคนอาจยังไม่รู้ว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเกิดขึ้นครั้งแรกของโลกที่ประเทศญี่ปุ่น ด้วยความคิดของนายอันโด โมโมฟุกุ ในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง ประชาชนประสบภาวะข้าวยากหมากแพง กระทรวงสาธารณสุขของญี่ปุ่นแนะให้ชาวญี่ปุ่นกินขนมปังที่ทำจากข้าวสาลี โดยได้รับการสนับสนุนจากอเมริกา แต่นายอันโดกลับคิดว่า ทำไมชาวญี่ปุ่นต้องกินขนมปัง ทั้งที่คนญี่ปุ่นคุ้นเคยกับการกินบะหมี่หรือราเมง เขาจึงทดลองทำบะหมี่ที่ใครๆก็ทำกินเองได้ สะดวกราคาถูก หลังจากที่ลองผิดลองถูกอยู่หลายเดือน ในที่สุด วันที่ 25 สิงหาคม ปี 2501 นายอันโดคิดค้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้เป็นครั้งแรก ขณะที่เขาอายุได้ 48 ปี โดยตั้งชื่อบะหมี่ของเขาว่า ชิคกิ้นราเมง โดยนำเส้นราเมงที่ได้จากการผสมน้ำซุปกระดูกไก่ ทอดใส่น้ำมันปาล์มไล่ความชื้นออกไป เพื่อสามารถเก็บไว้ได้นาน โดยแค่เติมน้ำร้อน เส้นก็จะคืนสภาพเดิมและกินได้ทันที โดยไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเติมเลย ปัจจุบันชิคกิ้นราเมง ยังเป็นรสที่ขายดีในประเทศ ที่ยังคงความอร่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้ ต่อมาปี 2507 นายอันโด ได้ก่อตั้งสมาคมอุตสาหกรรมอาหารสำเร็จรูป และเป็นประธานสมาคมผู้ผลิตราเมงนานาชาติ และก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ ราเมงสำเร็จรูปโมโมฟุกุอันโด ซึ่งกิจการบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี กระทั่งปี 2514 นายอันโดในวัย 61 ปี ขยายกลุ่มผู้บริโภคไปยังต่างประเทศ โดยพุ่งเป้าไปที่สหรัฐ และสังเกตเห็นว่า ชาวอเมริกัน มักจะหักบะหมี่ออกเป็นสองท่อนแล้วใส่ในถ้วย ก่อนจะเติมน้ำร้อนตามไป และใช้ช้อนแทนตะเกียบ ทำให้เขาคิดไอเดียผลิตบะหมี่ในชามขึ้นมา โดยใช้ถ้วยโฟมบรรจุบะหมี่ออกวางขาย หลังจากนั้นจึงเปลี่ยนรูปแบบมาเป็นบะหมี่ถ้วย ตามประวัติบอกว่า ในตอนแรก บะหมี่ถ้วยยังไม่เป็นที่นิยมกันมากนัก จนเมื่อเกิดเหตุการณ์การลักพาตัวประกันโดยกลุ่มต่อต้านจักรวรรดิญี่ปุ่น ที่จังหวัดนากาโน่ โดยมีการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ตลอดเวลาต่อเนื่องเป็นเวลาถึง10 วัน เป็นเหตุการณ์ที่มีผู้ชมมากที่สุด ในประวัติศาสตร์โทรทัศน์ญี่ปุ่นถึง90%ผู้ชมเห็นความเคลื่อนไหว และความเป็นไปของเหตุการณ์โดยตลอด และมีภาพของคนที่กำลังกินบะหมี่ถ้วย ในสถานที่เกิดเหตุด้วย เพราะในช่วงนั้นอากาศหนาวมาก จึงกินข้าวในกล่องหรือเบนโตะไม่ได้เพราะมันแข็ง จากนั้นคนญี่ปุ่นจึงรู้จักบะหมี่ถ้วยในวงกว้างและแพร่หลายไปทั่วโลก สำหรับประเทศไทย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเข้ามาในลาวปี 2514 ถึงปี 2515 บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อแรกในประเทศคือซันวา มีต้นแบบจากบะหมี่ญี่ปุ่นที่ต้องต้มก่อนกิน ตามมาด้วยยำยำไวไวมาม่าในเวลาใกล้เคียงกัน แต่คนไทยส่วนใหญ่นิยมเรียกว่ามาม่า จนเป็นชื่อสามัญที่คนไทยในปัจจุบันใช้เรียกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปเสียแล้ว ผลิตภัณฑ์มาม่า ผลิตขึ้นโดยบริษัทไทยเพรซิเดนท์ฟู้ดจำกัดมหาชน เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปี 2515 ด้วยทุนจดทะเบียน 6 ล้านบาท เป็นการร่วมทุนระหว่างบริษัท President Enterprise ของไต้หวัน ซึ่งเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีการผลิต โดยมีบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัด รับผิดชอบด้านการตลาดและจัดจำหน่ายสินค้าให้ มีสำนักงานใหญ่แห่งแรกตั้งอยู่ริมถนนเพชรบุรีตัดใหม่ และโรงงานแห่งแรกตั้งอยู่ที่เขตหนองแขมกรุงเทพมหานคร โดยหลังจากการดำเนินธุรกิจผ่านไปได้ปีแรก หุ้นทั้งหมดก็ถูกโอนกลับไปยังผู้ถือหุ้นคนไทย ด้วยความที่มาม่าเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสไตล์ไต้หวัน ที่แค่ฉีกซองและใส่น้ำร้อนทิ้งไว้3 นาที ก็สามารถกินได้เลย เช่นเดียวกันกับยำยำและไวไว ทำให้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ต้องต้มก่อนกินเพียงเจ้าเดียวอย่างซันวาเลือนหายไป แต่ก็ไม่ใช่ว่ามาม่า จะประสบความสำเร็จในทันที พวกเขาได้มีการพัฒนาและคิดค้นรสชาติจนเป็นที่ถูกปากของคนไทย ซึ่งรสชาติแรกของมาม่าคือซุปไก่ ก่อนที่จะตามมาด้วย รสชาติที่เป็นอมตะฮิตตลอดกาลอย่างรสหมูสับและรสต้มยำกุ้ง ซึ่งกลายเป็นรสชาติยอดนิยมมาจนถึงทุกวันนี้ บวกกับกลยุทธ์การตลาดเร่งสร้างแบรนด์ โดยให้ผู้บริโภคส่งซองเข้ามาชิงโชค ชิงรางวัลแจกทองและของสัมมนาคุณต่างๆมากมาย จึงทำให้ชื่อเสียงของมาม่า แม้จะเป็นแบรนด์รองมาทีหลัง แต่มาม่ากลายมาเป็นผู้นำตลาดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอันดับหนึ่ง ไม่เพียงแต่มาม่าจะแซงขึ้นมาเป็นจุดจดจำแก่ผู้บริโภคเท่านั้น แต่ในส่วนแบ่งตลาดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของไทย มาม่ายังก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำตลาด ถือครองสัดส่วนเกินครึ่งของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป โดยการเป็นผู้นำเทรนด์การเปลี่ยนแปลงต่างๆ ซึ่งทุกครั้งที่มาม่ามีการปรับตัว ก็ทำให้เราได้เห็นวิวัฒนาการเติบโตของตลาดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของไทยตามไปด้วย ตั้งแต่เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบซองที่ออกแบบรสชาติมาให้เลือกหลากหลาย การพัฒนารูปแบบซองมาเป็นคัพเพื่อความสะดวกแก่ผู้บริโภค อยู่ที่ไหนก็รับประทานได้ การเลือกใช้ถ้วยกระดาษเพื่อช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม การสร้างแบรนด์พรีเมียมเพื่อแข่งขันกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจากต่างประเทศที่เข้ามา จนไปถึงการกำหนดราคาขาย แต่จากการเป็นผู้นำตลาดที่ต้องคอยคิดนำเสนอสิ่งใหม่ป้อนให้กับตลาดเสมอ ก็ใช่ว่ามาม่าจะไม่เคยผิดพลาดมาก่อน หากยังพอจำกันได้ ยุคหนึ่งของมาม่าเคยออกเส้นบะหมี่โฮลวีตสำหรับคนรักสุขภาพ และเส้นชาเขียวในยุคที่ทุกอย่างอะไรก็ฮิตชาเขียวไปหมด แต่เนื่องจากอาจเป็นสินค้าที่ดูล้ำสมัยและมาเร็วเกินไปทำให้ไม่ได้รับการตอบรับเท่าที่ควร จึงต้องเลิกผลิตไปในที่สุด ต่อมาในปี 2560 เครือสหพัฒน์ได้ตัดสินใจจับไทย President Food และ President Rice Product เพื่อทำการควบรวมกัน โดยมีเป้าหมายให้กลายเป็นบริษัทหัวเรือหลักในธุรกิจอาหารของเครือสหพัฒน์และได้เปลี่ยนมาเป็นตัวย่อ TF มาม่า จนถึงทุกวันนี้ โดยมีสินค้ามากมายหลากหลายชนิด นอกจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้ว พวกเขายังผลิตน้ำผลไม้ ขนมปังกรอบ และขนมปังแบรนด์ดังอย่างฟาร์มเฮาส์ นอกจากผลิตอยู่ในเมืองไทยแล้ว ยังมีการขยายฐานการผลิตไปยังประเทศต่างๆ เพิ่มขึ้นด้วย อาทิเมียนมา กัมพูชา บังกลาเทศ และฮังการี ซึ่งตั้งใจจะใช้เป็นฐานการผลิตส่งไปยังตลาดยุโรป นอกจากแง่ของธุรกิจแล้ว ในด้านของเศรษฐกิจและสังคมเอง มาม่าหรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทั่วไป ยังทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวชี้วัด สภาพเศรษฐกิจได้ดีอีกด้วย เพราะจากการเป็นสินค้าราคาย่อมเยารับประทานง่าย อิ่มท้องในราคาแค่6 บาท จึงเป็นสินค้าที่ทุกครัวเรือนนิยมมีติดบ้านเอาไว้ ดังนั้นในช่วงไหนที่เศรษฐกิจไม่ดี หรือมีภัยวิบัติต่างๆเกิดขึ้น ไม่ว่าทางธรรมชาติหรือโรคระบาด จึงเป็นสินค้าที่ขายดี และเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคมากขึ้น แต่ก็ใช่ว่าการบริโภคมาม่าหรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทั่วไป จะเป็นที่ต้องการเฉพาะผู้มีรายได้น้อย หรือที่พึ่งในยามวิกฤตเท่านั้น ด้วยไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตเร่งรีบของผู้คนยุคใหม่ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป จึงเป็นสินค้าที่เข้ามาตอบโจทย์ได้ดีอีกทางหนึ่ง เพราะกินง่ายกว่า สะดวกกว่า แค่กดน้ำร้อนเติมลงไป อยู่ที่ไหนก็กินได้เลย แถมมีรสชาติให้เลือกเยอะแยะ แบบไม่จำเจอีกด้วย ซึ่งเชื่อว่าคนไทยเกือบ 100% ต้องรู้จักสินค้านี้เป็นอย่างดี เพราะแทบจะเรียกได้ว่าเป็นอาหารที่ทุกคนเคยลิ้มรส และยังเป็นเพื่อนแท้ของใครหลายๆคนในยามฉุกเฉิน โดยเฉพาะบรรดาเด็กหอ นักศึกษา คนทำงานดึกๆ เมื่อหิวขึ้นมา ร้านอาหารปิด ก็มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาม่าไว้ต้มกิน เป็นอาหารที่กินได้ทุกมื้อ ทานง่าย ถ้ามีคำพูด คิดอะไรไม่ออก นอกจากข้าวผัดกระเพราแล้ว บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาม่าคือคู่แข่งเบอร์ต้นๆเลยก็ว่าได้ ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่ใช้คำว่ามาม่าเป็นคำเรียกแทนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทุกยี่ห้อ รวมไปถึงการใช้คำว่ามาม่าเรียกแทนบะหมี่สำเร็จรูปของประเทศอื่นๆ เช่นมาม่าเกาหลี มาม่าอินโด หรือมาม่ามาเลเซีย เป็นที่รู้จักกันในแวดวงธุรกิจว่า ผลิตภัณฑ์มาม่าถือเป็นเครื่องจักรผลิตเงินของเครือสหพัฒน์ ว่ากันว่าเฉพาะแค่เงินสดในบริษัทบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบรนด์มาม่า สามารถนำไปซื้อสายการบินนกแอร์ได้ทั้งบริษัท โดยไม่ต้องกู้ แถมได้เงินทอนเหลืออีกต่างหาก สาเหตุที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่า มาม่าเป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่ง ติดตลาดมายาวนานกว่า 40 ปี โดยในปี 2562 ผลิตภัณฑ์มาม่าขึ้นเป็นผู้นำของตลาด ที่มีสัดส่วนมากกว่า 50% และมีกำลังการผลิตถึง 6 ล้านซองต่อวัน โดยที่รายได้ของบริษัทนั้น มาจากตลาดในประเทศ 80% และต่างประเทศอีก 20% และจากสถานการณ์โควิด -19 ระบาด ทำให้ตลาดหุ้นไทยปรับตัวลดลงไปมากตั้งแต่ต้นปี แต่หุ้น TF มาม่ากลับได้รับผลกระทบเพียงเล็กน้อย เมื่อเทียบกับหุ้นรายอื่นๆ และนี่คือเรื่องราวของมาม่าและบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ที่อยู่คู่คนไทยมาเกือบ 50 ปี ซึ่งเป็นสินค้าที่ไม่มีวันตาย โดยผ่านมาแล้วในทุกสภาวะเหตุการณ์ พิสูจน์ให้เห็นว่า มาม่าหรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป จะเป็นที่พึ่งยามวิกฤตให้กับทุกคนได้เสมอ พบเจอกับผมได้ใหม่ในเรื่องราวต่อไปสำหรับวันนี้ ขอบพระคุณครับ
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับ โดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับ แล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วย เราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวัน ไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียว ท่านสามารถรับชมก่อนใคร เพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้ และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆ เพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ